สวัสดีครับผมฟุก FLEAKME นะครับผม อ่ะ วันนี้เรามาอยู่กันใน GTA ROLEPLAY หงิดงาย City กันนะครับผมเป็นแบบคลิปแรกของ ROLEPLAY นะผมไม่เคยทำ ROLEPLAY มาก่อนนะ โอเค มา วันนี้เราจะมาเล่น ROLEPLAY กันบ้าง อย่างแรกไปเบิกรถก่อนอันนี้ผมฟาร์มมาคร่าวๆแล้วนะ
เรา
นี่อันนี้คือของที่ผมฟาร์มมา
ก็พอมีอะก็พอ
เงินได้ประมาณ 26,000 อะวันนี้เรา
แต่
ขอคุยกันเอาอะไรล่ะ
มีแล้วมีแล้ว
รถไม่ดี รถนี่ดิรถโล
ใช่
มีสนับ
เฮ้ย ขอพูดเรื่องตีสนับกันวะ <laughs> วันนี้เราจะมาฟาร์มเงินกันดีกว่า พาไปฟาร์มเงินสักรอบสองรอบกันแล้วกัน นี่กระบะซิ่งของผมแต่งเต็มมาแล้ว โอเคนะครับผมมา <laughs> เราก็มาถึงจุดฟาร์มจุดแรกกันละ แล้วตรงนี้ก็ ขึ้นไปบนดีกว่า ชนนิดเดียวเขาไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง <laughs> ชนนิดเดียว ไม่น่าว่า เฮ้ย วอร์มแขนสักหน่อยก่อนทำงาน <laughs> ไป ผมจะฟาร์มแค่3จุดนะผมจะฟาร์มฟักทอง เห็ด แล้วก็ไข่มุก3จุดพอ คนฟาร์มเอาเยอะเอาเรื่องนะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ประชาชนมี ไม่ใช่ประชาชนดิ คนในเมืองมี300กว่าคน ถือผมถือว่าเยอะอยู่นะ300กว่าคนเนี่ย พูดไปฟาร์มไปนี่แหละไม่รู้ อยากบ่นเฉยๆเดี๋ยวคลิปสั้นไง ถ้าผมเล่น speed คลิปใช่ไหมล่ะ ทุกคนคิดว่าไง <laughs> ก็ฟังผมบ่นไปละกันต่อขณะที่ฟาร์ม <laughs> จะได้แบบไม่ต้องตัดไงไม่ต้องตัด เฮ้ยกิจกรรมชิงทองมา เพลงนี้คงไม่มีลิขสิทธิ์หรอกมั้งไม่น่ามีละ <laughs> ผมคิดว่าไม่น่ามีนะ <laughs> เพลงเปิดตัวทอง ตอนนี้เป้าหมายของผมคือฟาร์มเอาเงินประมาณ 50,000 แล้วไปค้ากุญแจตู้นะครับตอนนี้ คือตอนนี้มีประมาณ 20,000 นิดๆก็เหลืออีก 20,000 <laughs> เหลืออีก 20,000 นิดๆ <laughs> ไม่ใช่สิมี 20,000 นิดๆก็เหลืออีก 20,000 เยอะๆ เข้าใจกันไหม <laughs> พูดอะไรเนี่ย ไปฟาร์มไข่มุกต่อไข่มุกเยอะใกล้ เฮ้ยมอไซค์ใคร โชว์เหินไปดึงสเต็ปนี่ เหินฟางไหมล่ะลายเหินฟาง โชว์ลายเหินมาฟาง ลืมหยิบมีด <laughs> ไป ฟาร์มแป๊บเดียวนะ ฟาร์มไวมาก เมืองนี้ฟาร์มไวก็จริงนะแต่เงินได้น้อย <laughs> เงินโคตรแข็งอ่ะพูดหน่วง ไวจริงแต่เงินก็แข็ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมหน่วง ผมหน่วง ผมหน่วงผมหน่วง ขอให้ไม่แคสพอหน่วงยังไงก็ได้ หายยังเอ่ยหายยังเอ่ย หายละ อ่ะ ฟาร์มใกล้เสร็จแล้วเนี่ย ได้28อัน29 30ละ เดี๋ยวต่อไปเราไปฟาร์มเห็ดกันต่ออันนี้เห็ดนี้จะต้องฟาร์มนานหน่อยเพราะผมจะฟาร์ม3ชุดนะคือเก็บไว้ในรถ2ชุดแล้วก็อยู่ในตัวอีก1ชุด ขายรอบหนึ่งได้ไม่เยอะนะ ถ้าผมฟาร์ม3อย่างนี้ขายได้ประมาณเท่าไหร่วะ ผมตีไป600 600 1,200 1,200 83 24 3,600ประมาณ 3,600 อ่ะผมฟาร์มรอบนึงนะ เดี๋ยวมันจะมีเศษๆที่ผมปัดทิ้งก็ประมาณ 3,700 อ่ะ เกือบ 4,000 อ่ะ ตอนหนึ่งรอบ ตีไปรอบนึงฟาร์มได้ 3,700 เฮ้ยเป็นไรละ เบรกอยู่เบรกอยู่ <laughs> กลับไปแล้ว โอเคเราใกล้ถึงฟาร์มเห็ดแล้วนะ นี่ ฟาร์มเห็ดนี่คนเยอะสุดละบอกเลย มันเป็น อาชีพที่ได้เงินดีที่สุดคือการฟาร์มเห็ด หยิบมีดนี่เห็ด นี่เขาชาเฮ้ยติดรถ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็ดผมเกิดน้อยอ่ะ มีแค่4อันเอง ทำไมเกิดน้อยจังอ่ะ <laughs> เกิดน้อยก็ฟาร์มช้านิดนึง เฮ้ยมันมีสไลด์ ปึ๊บข้างหลัง อะไรดีบ่นอะไรดี <laughs> บ่นอะไรดี บ่นเรื่องนี้ดีกว่า ตอนนี้คือเมืองนี้มันยังทำงานดำไม่ได้นะเพราะว่าเมืองมันเพิ่งเปิดนะเพิ่งเปิดมาได้ประมาณ 3-4 วันเอง ผมไม่รู้นะว่าผมจะลงคลิปตอนไหนผมเลยมัน บอกไม่ได้ว่าเมืองมันเปิดไปกี่วันน่าจะ ก็บอกคร่าวๆประมาณ 3-4 วันแล้วกัน เพราะว่าผมน่าจะลงคลิปไม่เกิน นี้ <laughs> ไม่เกินนี้ ตอนนี้คือแบบมันให้ฟาร์มเราฟาร์มก่อนนะคือเมืองต้องการให้เราฟาร์มเอารถ แล้วก็แบบมีเงินตั้งตัวในการจ่ายค่าปรับก่อน ประมาณนั้นแหละ มันเขาเลยไม่ให้อันเนี้ย ยังไม่ให้ทำงานดำ เพราะว่ามันจะเป็นแบบเหมือน เสียทรัพยากรมั้ง อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน แต่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แหละ เพราะว่าเมืองมันเพิ่งเปิดมันก็ไม่น่าให้ทำงานดำแล้วเพราะว่ารถมีส่วนใหญ่เป็นรถฟาร์มกันหมดเลย เห็นไหมรอบๆนี้ก็เป็นรถฟาร์ม โอ้ย ใจเย็นครับพี่ชาย ตอนนี้คือเต็มไปหนึ่งเซตละ เราเก็บในตัวได้แค่30นะเห็นลืมบอกไป คือแบบขวาล่างนี่เต็มมันก็จะแพ็คใส่กระเป๋าให้ เราก็มาเก็บใส่ในรถ อยู่ไหนนะเห็ดนี่ไง30ปึ๊บ ล็อกรถไปต่อ เก็บเห็ดเก็บเห็ด ทำไมเห็ดเกิดบนเรือ บนเรือไงบนเรือดิ <laughs> ดินพันกันทำไมเห็ดเกิดบนเรือได้อะ เดี๋ยวผมก็น่าจะแบบ มาทำคลิปจกปูนเมืองนี้แหละมั้ง ถ้าแบบเขาเปิดให้จกนะ จะได้แบบอะไรนะเอาลายที่แบบ มีคลิปสอนมาเอามาเล่นให้ดูบ้าง เพราะว่าแบบสอนอย่างเดียวมัน ไม่เห็นภาพไหมต้องเอามาเล่นแบบคอมโบต่อเนื่องกัน แต่ บางอันที่ผมสอนเหินไปผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่าผมไม่ค่อยทำหรือว่าแบบมันไม่ค่อยติดปล่อยอ่ะ ไม่เอา มาใช้ดีกว่าเพราะว่ามันจะเสี่ยงเกินไป สำหรับคนที่เอาแบบเอาไลน์ผมไปเหินหรือว่าเอาไปเล่นก็ผมก็ ดีใจนะที่แบบเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น แต่บางคนอ่ะเอาไปคิดเป็นคอมโบของตัวเองนี่แบบโคตรดีเลยนะ ถ้าใครแบบมีคอมโบดีๆก็ จะแชร์กันได้นะ <laughs> ผมก็ยังไม่ได้เก่งมากแค่แบบรู้พื้นฐาน ในการขับรถอะไรมานิดหน่อย ก็ฝึกมา แต่ผมยังไม่รู้แบบลายนอกเมืองเลยนะนอกเมืองผมไม่ค่อยได้เล่นอ่ะผมยังไม่เคยอุ้มเอ๋อเลย แบบลายเขาลายอะไรแบบเมืองบนอะไรพวกเนี้ย เมืองบนแบบวนตรงนี้นะ แบบแถวๆด้านบนนี้นะสนามกอล์ฟอะไรพวกเนี้ย ในไฮเวย์มาไม่ค่อยได้เล่นส่วนใหญ่จะเล่นแถวๆข้างล่าง เพราะว่ามันอันนี้จบส่วนใหญ่จะเป็นแบบกลางๆเมืองหรือว่า ค่อนไปขนาดด้านล่างจะเป็นแบบที่จบปูนอะไร เพราะข้างบนมันไม่ค่อยมีแบบให้ทำงานดำเอาผมเต็มไปอีกหนึ่งเซตแล้วนี่ว่า มัวแต่บ่น ล็อกรถเลย วิ่งไป ปึ๊บอ้าวจะล็อกรถทำไมวะล็อก เราไม่ติดเหรอทำไม ไปเก็บต่อ เซตนี้เสร็จเราจะกลับเมืองแล้วนะ ส่วนใหญ่ฟาร์มแบบเนี้ยเสียเวลากับการแบบขับรถเข้าเมืองออกเมืองแค่นั้นแหละมันไม่ได้แบบเสียเวลาในการเก็บเลย เก็บดูดิเก็บแค่2 วิเอง แล้วก็รวมเดินเก็บประมาณกี่นาทีอะ ประมาณ 2-3 นาทีเองนะต่อชุด ไม่นาน ก็ดูดิ ผมบ่นไปบ่นมาผมก็ฟาร์มเสร็จไปอีกหนึ่งชุดแล้วเนี่ย <laughs> มันแบบแป๊บเดียวจริงๆอ่ะ แล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษด้วยนะ เหมือนตอนนี้จะมีเสียงรบกวนอยู่ หรือว่าผมจะไปชิงธงดิ แบบน่าจะทันอยู่นะพันกว่าวิ พันกว่าวิกี่นาที1 วิมี60ก็เป็น600 10 นาที เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ใช่600คือ10 นาที ขาดอีก400 500 500 วิ ก็เป็นประมาณ19เกือบ20 นาทีเนี่ย ใช่ไหมประมาณ19 นาที ผมคิดถูกไหมเนี่ย ถ้าผมคิดเวลาผิด ผมก็ขอโทษด้วยนะ <laughs> อย่าถือสาผมเลย นี่ช่วงนี้แบบนอนน้อยด้วย เล่นแต่เกม ผมฟาร์มหนักมากเลยนะอยู่เมืองเนี้ย ปกติแบบไม่ค่อยเล่นฟาร์มอะ เมืองนี้เพิ่งเปิดใหม่ไง ฟาร์มหนักมากเลย เมื่อวานฟาร์มไปประมาณ90 ชั่วโมง9 ถึง 10นะไม่ใช่ว่า90นะ9 ถึง 10 ชั่วโมงอะ แต่เงินก็ยังได้แค่เนี้ยเอาไปผ่านกับการแบบพาวรถ เบิกรถซ่อมรถแต่งรถ หายหมดเหลือ20,000 <laughs> แสงรถผมแต่งมารถผมเอ้ยมันไหลละ ขอโทษทีนะครับ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจเบียด <laughs> ดูโคตรเร็วเลย ทำไมผมดูเร็วแบบนี้เนี่ย <laughs> ไปไปไปกลับเข้าเมือง ไป ตัดเลยดีกว่าตรงเนี้ย น่าจะนาน จะชนจะชนจะชน กับรถอะไรแบบนี้ครับเนี่ย จะชนมาใครรับผิดชอบครับ <laughs> โอเค อ่ะ ใกล้ถึงเมืองละ ไม่ใช่ใกล้ถึงนี่อยู่ในเมืองละ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปแลนด์มินงานซิตี้อ่ะ นี่ อุ้ยเหมือนจะหน่วงใช่ไหม ตรงไปกันละกัน เดี๋ยวเลี้ยวเข้าหลังตึกแดง โหหน้ากาลาดเอ้ยไม่ใช่กาลาดดิ แลน โหหน้าแลนหยิดไง ไป ใช่ไหมผมเรียกถูกใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไหนเรียกผิดเรียกผิดเรียกถูกก็ขอโทษด้วย หน่วง หน่วงจริง จอดรถอย่างเป็นระเบียบปึ๊บมี ปึ๊บ ขายของที่พี่โต ปึ๊บ เราจะขายสินค้าฟักทอง โอ้โหประมวลผล30 ชิ้น ได้ราคาเท่าไหร่ปึ๊บ เฮ้ย688สูงริบลิ่วนี่ได้เหรียญเงินกับเหรียญทองแดง แล้วก็เหรียญทองมาอีกหนึ่ง พูดอะไรของผม เฮ้ยหลอกทำไมอ่ะ แล้วผมยังขายไม่หมดอ่ะ คืออะไรอ่ะผมเมาอะไรเนี่ย <laughs> ผมเมาอะไรเนี่ย ไป ขายอะไรต่ออ่ะไข่มุก อะไรเนี่ยโคตรเมาเลย ไป30 ชิ้น ปึ๊บได้เงินเท่าไหร่เฮ้ยได้เหรียญทอง2 666โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่เมื่อกี้68เท่าไหร่วะไม่รู้แต่เห็ดได้เยอะแน่นอนเห็ดได้800กว่า ปึ๊บ30 ชิ้น ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหไม่ได้เหรียญทอง836น้อยๆเนี่ย836มันต้องได้8เยอะกว่านี้ มันต้องไม่ใช่836อ่ะ <laughs> ไป มี60 ชิ้น ไปเหตุ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวไม่ไหลวะเออไหลละ โอ้824น้อยกว่าเดิมโอ้โหเหรียญทองแดง5เหรียญอื่น0หมดโอ้ดวง คืออะไรครับเนี่ย ดวงคืออะไร เต็งว่ะ ไม่มาขนาดนี้ โอ้831แต่ว่า836เมื่อกี้เยอะสุดละผมน่าจะมั่วไปละแต่อย่างนั้นสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆผมด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับ